สวัสดีครับ วันนี้ Facebook ปาเก้เชียงใหม่ได้นำเจ้า Toyota Mighty X นะครับ คันนี้เป็น Toyota Mighty X ปี หนึ่งเก้าเก้าหก นะครับ หรือปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า นะครับ เป็นเครื่อง สองจุดห้า ดีเซลนะครับ รหัสเครื่อง สอง แอล นะครับ รหัสบอดี้ แอล เอ็น เก้าศูนย์ นะครับ คันนี้เป็นบอดี้ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า นะครับ ภายในสะอาดสะอ้านนะครับ ครับเบาะหน้านั่งนะครับทั้งสองฝั่งนะครับ ครับรถสะอาดเจ้าของเดิมดูแลดีนะครับ คอนโซลไม่แตกไม่ร้าวนะครับ เลขไมล์สองแสนเจ็ดหมื่นนะครับ เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายนะครับแอร์ลมแรงนะครับ ปิดครับ เปิดครับแอร์เย็นพวงมาลัย power นะครับ มองหาใช้งานครับ รถอยู่สันทรายเชียงใหม่ครับเครื่องยนต์เริ่มนิ่งๆเลยครับผมโอนไม่ไหลนะไม่ดันทางไกลสบายๆนะครับ เครื่องตัวนี้จะได้ความประหยัดน้ำมันนะครับ ครับทางไกลสบายๆครับคันนี้ครับ นิ่งๆเลยครับผม เดี๋ยวพาปิดฝากระโปรงและชมรายละเอียดรอบคันนะครับ เอกสารโอนลอยครบนะครับโตโยต้าไมตี้นะครับ ปี หนึ่งเก้าเก้าหกหรือปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า นะครับ สีสันรอบคันผมให้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ รถพร้อมใช้งานเลยนะครับ ภาษีไม่ขาดนะครับพวงมาลัย power แท้นะครับ แอร์เย็นฉ่ำครับ มองหาใช้งานไม่ผิดหวังครับคันนี้ครับ สนใจติดต่อ ศูนย์ แปด เก้า สี่ สาม หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง เก้า เก้า นะครับ ศูนย์ แปด เก้า สี่ สาม หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง เก้า เก้า รถอยู่สันทรายเชียงใหม่นะครับลอนสวยๆไม่ผุนะครับต่างจังหวัดเรามีบริการส่งนะครับ หลังคาสวยๆครับ หลังคาไม่ผุครับขอบกระจกสวยครับ หรือติดต่อซื้อขายที่ Facebook ปาเก้เชียงใหม่นะครับ ราคา แปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ แปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สนใจติดต่อ ศูนย์ แปด เก้า สี่ สาม หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง เก้า เก้า นะครับ ครับเดี๋ยวจบรีวิวผมจะพาไปขับทดสอบนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ